เอาละครับอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีรุ่นพี่นะครับสี่คนนะฮะจริงๆแล้วน่าจะมีหลายคนนะ
น่าจะมีมากกว่าครับ
อืม
ใช่ครับนะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับวิทยาเขตเทเวศนะฮะที่ไปตั้งกลุ่มตั้งกวนกันนะฮะรับน้องนะแล้ว
สามเสน
ครับ
ก็พาน้องเนี่ยไปรับน้องแต่ว่าโอ้โห
ทำเกินกว่าเหตุไปหน่อย
นะฮะ เออนะฮะน้องที่ถูกรับเนี่ย เรียกว่ามี
อดควร
บาดแผลเต็มร่างกายนะฮะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเยอะมากสุดท้ายนี่ถึงขั้นต้องเจ้าเข้าแจ้ง
อืม
ครับผมก็คือล่าสุดก็คือพ่อของน้องครับอายุสี่สิบเก้าก็พาน้องคนนี้อายุสิบเก้าปีเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นปีหนึ่ง
ความนะคุณโดฮะ ครับ
เข้ามาแจ้งความที่สน.สามเสนกรุงเทพเนี่ยใกล้ๆในพื้นที่มหาลัยเนี่ยครับเพราะน้องเขายืนยันว่า ก่อนเกิดเหตุแรกๆเนี่ยคือในมหาลัย
ในมหาวิทยาลัยนะอืม
ใช่มีการคือรุ่นพี่มีการรับสมัครรับน้องว่าจะเข้าระบบรุ่นพี่รุ่นน้องไหมถ้าเข้าก็โอเคน้องคนนี้ก็เลยมองว่าก็เป็นเรื่องปกติก็มองว่าอาจจะเป็นรับน้องปกติในมหาลัย
ครับ
เสร็จพอรับไปเริ่มหนักขึ้นหลังจากนั้น เริ่มมีการให้หลังจากเลิกเรียนเนี่ยให้ไปที่บ้านรุ่นพี่คนหนึ่ง
อ่า
เพื่อที่มีการ รับน้องทุกวันวันละสองชั่วโมงแต่ในช่วงที่วันที่มีเรียนนะ ก็แต่แต่ตอนนั้นก็แรกๆก็ไม่มีอะไรก็มีแค่
มันก็รับแล้วก็น่าจะจบนะอืม
ทุบอกเตะ
เออ
เตะแข้งเตะขาแต่หลังๆเริ่มหนักขึ้นครับพอเริ่มให้ท่องกรท่องอะไรเงี้ยเกี่ยวกับคำขวัญของ สถาบันของอะไรพวกเนี้ยถ้าท่องผิดท่องไม่ถูกเนี่ยก็จะเริ่มหนักขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มมีลนไฟจี้ไฟตามตัว จนกระทั่งหนัก
คือเงี้ยปกติเนี่ยเขาจะรับน้องกันวันสองวันใช่ไหมอย่าง
ใช่
ครับ
ที่เราเคยรับกันนะที่มันมีนะนะ
อันนั้นคือเหมือนก็เป็นทางการเป็นกิจกรรม
ใช่
เออก็
ชัดเจน
ปฐมนิเทศธรรมดา
สันทนาการ
อ่าสถานการณ์เบาๆกันอ่า
เต้นรำอะไรกัน
ใช่
ทำผิดก็วิดพื้นบ้างอะไรบ้าง
ละลายพฤละลายพฤติกรรม
ถูกต้อง
ใช่
อืม
วันสองวันก็เต็มเหนียวแล้วก็
อันนี้ล่อ
ใช่
เยอะแล้ว
อันนี้
ครับ
แล้วก็เอาเวลาไปเรียนหนังสือกันเถอะ
ล่อมาสองเดือน
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่า
เอามาสองเดือน
ไอ้กลุ่มนี้นะ
อืม
รับน้องกันสองเดือนใช่ไหมคุณโด
ใช่นี่
โอ้
แล้วรับทุกวัน
ตลอดสองเดือนคือ น่าน่าจะน่าจะมีต่ออีกแต่ว่านี่ทนไม่ไหวก่อน
ถึงขั้นไปเช่าบ้าน
ใช่อ่ะเขาอ่า
อยู่ ถึงขั้นไปเช่าบ้านหรือว่าเป็นบ้านพักอะไรนี่แหละอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย
อ่า ไปรวมกลุ่มกัน
อืม
เออนะแล้วก็มีพี่
มั่วสุมอ่ะเอาง่าย
แล้วก็มีพี่น้องเนี่ยมีน้องเนี่ยนักศึกษาเนี่ย
ใช่
ถูกชักชวนให้ไปรับน้องที่นั่นโอ้
ใช่
อืม
โหเนี่ยแล้วก็ไปถูกทำร้ายที่บ้านหลังนั้นเออ
ใช่แล้วก็มีการหนักขึ้นก็มีการเอาไฟลนอัณฑะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็เผาขนเพชร
อืม
จนทีนี้ทนไม่ไหวพ่อพอพ่อน้องคนนี้เขารู้เขาเลยไปแจ้งความ
อืม
ล่าสุดพอหลังจากแจ้งความปุ๊บเนี่ยพันตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์เนี่ยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งแกก็สั่งให้รีบดำเนินการเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องมานานแล้ว
เออ
แล้วก็มีซ้ำซากจนแบบพอกระทั่งเมื่อเช้าเมื่อวานเช้าวานสี่คนนี้ก็เลยรีบเข้ามามอบตัว
ครับ
อืม
ก็คืออ่ะก็เลยแยกสอบเลย
ครับ
พอแยกสอบเสร็จทุกคนยืนยันว่าไม่ได้มีการชกต่อย
อืม
อาจจะมีทุบตีไงก็โอเคก็อาจจะก็ตรงตามที่ผู้เสียหายพูด
อืม
แต่กรณีนั้นก็ยังไม่ได้พูดถึง
แต่แผลเต็มตัวเลยนะเหมือนก็ถูกไฟจี้
ใช่กรณีแผลเต็มตัวยังไม่ได้พูดถึงเบื้องต้นเขาก็เลยเอาแจ้งข้อหาไว้ก่อนว่าทำร้ายผู้อื่นให้เป็นผู้
อืม
ได้รับบาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บแก่กาย
แต่ส่วนว่าจะสาหัสไม่สาหัสก็ต้องดูรอผลแพทย์แล้วก็ส่วนจะมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือไม่นะก็ต้องรอการสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นการสมัครใจหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่ฮะ
ครับ
รองศาสตราจารย์สุภัทราโปสายกานนท์นะครับอธิบดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็บอกว่าได้สอบแล้วนะครับหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงฮะจะลงโทษทางวินัย ก็เรียงลำดับไปครับพักการเรียนไปจนถึงขั้นไล่ออก
อืม
นี่ฮะก็ ในส่วนของ นักศึกษาเนี่ยนะครับที่ถูกกระทำเนี่ยนะฮะก็ให้มาแจ้งชื่อได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะได้สอบสวนว่า สิทธิ์ที่ เป็นรุ่นพี่แล้วไปรับน้องเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ยังศึกษาอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเป็นศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าดูว่าเกินกว่าเหตุเนี่ยก็จะแจ้งความ นี่ครับ
ก็ดำเนินการไปแล้วก็จะเห็นบอกจะมีการคัดรายชื่อศิษย์เก่าที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มาขึ้นป้ายไว้หน้ามหาลัย
อืม อืม
ห้ามเข้า
ครับผม
ห้ามรุ่นน้องไปยุ่งเกี่ยว
แต่พูดถึงลักษณะเนี่ยทำร้ายร่างกายก็เป็นเคสหนึ่ง
ห้ามมายุ่งเกี่ยวกับรุ่นน้อง
อืม
แต่ส่วนใหญ่สังเกตไหมเราจะได้ยินข่าวทุกปี
ใช่
อาจจะมีเสียชีวิตด้วย
ใช่
ใช่
บางที่ไปรับน้อง
ก็ล่าสุดที่นครปฐมไง
ชายทะเลไปจมน้ำตายไปโอ้สารพัดแล้วไปทุบตีกันโอ้โห
เออจริงจริงจริงใช่ เออนี่ฮะ
อันนี้ยังถือว่าไม่ไม่หนักมากนะครับแต่ก็ไม่
เออ
แต่ก็ไม่ควร
สมควร
ไม่สมควรนะฮะ มันจะสมควรได้ไงครับรับน้องกันสองเดือนมันมันไม่ใช่แล้วฮะมันไม่ใช่แล้วนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
รับได้แต่อยู่ในขอบเขต
สองวันนี่ก็เต็มเกินแล้วนะ
เยอะไป
ไม่แต่ให้อยู่ในขอบเขตคือว่าเออมีความสัมพันธ์มีอ่ามีความรักใคร่ปรองดองกันแต่ไม่ใช่ว่าทำอย่างนี้แบบนี้
เออเออเออ อืม
อืม
นี่ฮะ
เพราะทุกคนเขามีพ่อมีแม่มีคนรัก
มันควรจะใช้เวลาไปในการเรียนมากกว่านะครับ
ใช่
ครับ
นะครับอ่ะเรื่องนี้นะฮะคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วทราบเรื่องแล้ว
ครับ
แล้วก็จะส่งคนไปสอบถามผู้เสียหายนะเพื่อรับการเยียวยาโดยเร็วนี่คุณหญิงกัลยาก็จะยื่นมือเข้ามาแล้วล่ะนะอาจจะไปช่วยเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
ก็รอดูกันแล้วกันนะครับ